สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปเฉลย คณิตศาสตร์โอเน็ตป หก ปี หกสาม นะครับ ซึ่งเป็นปีการศึกษา หกสอง แยกเป็นรายข้อนะครับ ข้อที่ สาม สองจุดสามห้าห้า หาร ศูนย์จุดห้า บวก สาม เศษสองส่วนห้า เท่ากับเท่าใด สองจุดสามห้าห้า หาร ศูนย์จุดห้า สองจุดสามห้าห้า หารส่วนด้วย ศูนย์จุดห้า นั่นเอง เราก็จะปัดทศนิยมนะครับ ปัดทีละตัวแบบนี้ ปัดแล้วก็เติมศูนย์ ปัดมาแล้วก็เติมศูนย์ ก็จะกลายเป็น สอง สาม ห้า ห้า หารด้วย ห้าร้อย นั่นเอง ทีนี้ก็ตั้งหารยาวธรรมดานะครับ ห้าร้อย หารด้วย สอง สาม ห้า ห้า ห้าร้อย คูณสี่เป็น สองพัน นะครับ ห้า สี่ ยี่สิบ ลบกันออกก็เหลือ ห้า เหลือ ห้า และ สาม ใส่จุดเติม ศูนย์ ห้า เจ็ด นะครับ ห้าร้อย คูณเจ็ด ได้ สามพันห้าร้อย ลบกันออกก็เหลือ ห้าสิบ ตัวนี้ไม่ต้องไปใส่จุดอีกนะครับ ก็เติมศูนย์ลงไป ห้าร้อย คูณหนึ่ง ได้ ห้าร้อย ลบกันออกก็ได้ ศูนย์ ก็จะพบว่าตัวนี้มีค่าเท่ากับ สี่จุดเจ็ดหนึ่ง รอบวกกับตัวนี้นะครับ สามเศษสองส่วนห้า ก็คือเอา ห้า คูณสาม ได้เท่าไหร่แล้วบวกกับ สอง ห้า สาม เป็น สิบห้า บวก สอง เป็น สิบเจ็ด ส่วนห้า ก็ตั้งหารยาว ห้า สาม สิบห้า ลบออกเหลือ สอง ใส่จุดเติม ศูนย์ ห้า สี่ ยี่สิบ ลบออกเหลือ ศูนย์ ตัวนี้ก็มีค่าเป็น สามจุดสี่ ก็ตั้ง สี่จุดเจ็ดหนึ่ง บวก สามจุดสี่ ใส่ศูนย์ด้วยนะครับ หนึ่ง เป็น สิบเอ็ด ทด หนึ่ง เป็น เจ็ด เป็น แปด แปดจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่สามตอบข้อ สาม นะครับ แปดจุดหนึ่งหนึ่ง